สวัสดีจ้าแม่บ้านไซปรัสนะคะค่ะวันนี้นะคะค่ะพาลูกสาวนะคะมาฉลองค่ะพอดีนางจบมสามนะคะค่ะก็คือจะพามาทานข้าวกันนะคะค่ะโอเคก็คือร้านอาหารนี่สวยงามมากเลยนะคะค่ะโอเคเดี๋ยวตามไปชมกันในคลิปเลยค่ะ ร้านอาหารแห่งนี้อยู่ริมชายทะเลค่ะ บรรยากาศสวยงามมากเลยนะ แล้วพนักงานที่นี่นะคะหล่อหล่อค่ะ เราเดินเข้ามาในร้านบรรยากาศร้านดูอบอุ่นมากเลยนะคะ ดูเขาจัดร้านได้สวยงามมาก แล้วก็กว้างใหญ่มากเลยค่ะ การจัดร้านเป็นการผสมผสานของเก่ากับของใหม่นะคะ ก็คือเอ่อเป็นออกสไตล์โมเดิร์นนะคะ แต่ก็มีของเก่าที่เป็น antique ค่ะดูสวยงามมากเลยค่ะ มีขายแชมเปญขวดใหญ่ๆด้วยนะคะเนี่ยค่ะ โอ้โห ขวดหนึ่งก็หลายตังค์นะคะ สไตล์ร้านนี้ก็เป็น beach bar นะ ก็คือคนที่มาเที่ยวทะเลนะคะ ก็ใส่บิกินี่ แล้วเขาก็จะมานั่งทานข้าวกันที่นี่นะคะ ร้านอาหารแห่งนี้อยู่เมืองเพอร์นาราค่ะ ขับรถออกจากพาราลิมนีไปแค่ หก นาทีเองนะคะ อยู่ใกล้เมือง Protaras ค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่มาเที่ยวไซปรัสนะคะ ร้านนี้เป็นทางเลือกหนึ่งนะคะ ก็คือเนี่ยค่ะจะได้บรรยากาศชายทะเลนะคะ ก็มาเที่ยวไซปรัสก็ลองมานั่งทานอาหารที่ร้านนี้ดูนะคะ การจัดร้านมีพระพุทธรูปด้วยเป็นการผสมผสานการจัดร้านที่ดีเยี่ยมเลยนะคะ ดูสวยงามมากค่ะ เห็นพนักงานไหมคะหน้าตาดีทุกคนเลยค่ะ กรี๊ดค่ะ นั่งทานอาหารอยู่ภายในร้านก็สามารถมองเห็นเรือวิ่งได้เลยค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศสวยงามมากเห็นไหมคะเนี่ยตกแต่งร้านนี้ได้สวยได้ใจมากๆเลยค่ะ ขณะนี้กำลังนั่งรออาหารอยู่นะคะค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านขอดื่มน้ำเปล่าไปก่อนนะคะกำลังหิวเหมือนกันค่ะ ระหว่างที่รออาหารนะคะ ก็ถ่ายภาพเก็บภาพเรื่อยเลยจ้า เพื่อเอามาฝากให้เพื่อนๆรับชมกันนะคะ อาหารมาถึงแล้วค่ะค่ะอาหารดูน่าทานมากเลยนะเนี่ยเป็นจานของลูกสาวค่ะแล้วนี่ก็คือของคุณแม่ค่ะคุณแม่อยากเติมความหวานค่ะ เป็นยังไงบ้างคะจานอาหารของร้านนี้นะสีสันดูน่าทานมากแล้วก็จัดจานได้สวยงามมากด้วยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนว่างนะคะขับมาเติมความหวานด้วยกันนะคะเนี่ยค่ะเป็นแอร์แคลนะโอ้อร่อยมากเลยค่ะ ประตูทางเข้าร้านมีหลายด้านเลยนะคะ มีทั้งด้านหน้าแล้วก็มีด้านข้างที่จอดรถนะคะ ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอตัวกลับบ้านก่อนเนาะค่ะ โอเค ถ้าชอบคลิปช่วยกดติดตามให้กำลังใจด้วย ขอฝากช่องแม่บ้านไซปรัสด้วยค่ะ ช่วยกดติดตามช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะอัลคาริสโตและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ